สวัสดีครับ วันนี้คือหน้าจอแตกครับผม หน้าจอแตกแต่ทัชยังใช้ได้อยู่ครับ แล้วทีนี้ตกน้ำครับ มีคนทำตกน้ำ แล้ววันนี้เราจะมาเปลี่ยนจอครับ สั่งจอมาครับ สั่งจอมาจาก Lazada นะครับ เพิ่งมาถึงตอนนี้เลยครับ <coughs> เปลี่ยนให้ดูเลยครับผม ว่าจอที่เราสั่งมาเนี่ยมันจะ ใช้ได้ไหมครับเขามีแถ กาวนี่เพิ่ม10 บาท ที่700แต่ของเราก็มีอยู่หลอดหนึ่งอยู่ ซื้อมาเปลี่ยน เคยเปลี่ยนไอ้ Galaxy J7 ครับ นี่ก็คือน้ำยาลอก น้ำยาละลายกาวไม่ให้มันติดครับ นี่คือของแถมที่มากับตัวจอครับ เราก็จะใช้อะไหล่ของเขานี่แหละครับเลยครับ <coughs> นี่ครับใบรับประกัน ครับ เก็บไว้ครับ เป็นจอของ Galaxy a51 นะครับ ซึ่งเราไม่ได้ใช่ช่าง ซ่อมมือถือ ครับผม แต่เห็นคลิปแล้ว น่าจะทำได้ครับ ของเกรด B นะครับ ของเทียบ แต่เป็นจอ AMOLED ครับ จอ AMOLED ครับผมนี่ อันดับแรกเราต้องแกะเครื่องของเราก่อนนะครับ เครื่องนี้แกะจากข้างหลังครับ ผมแกะไว้แล้วนะ แกะเครื่องด้านหลังนี่ผมแกะไว้แล้ว แกะรอตั้งแต่วันที่โดนน้ำเลยครับ แกะเอาน้ำออกครับ ระวังพวกนี้นะครับ เวลางัดครับ เวลางัดระวังไอ้นี่ครับ เวลางัดแนะนำให้งัดช่วงกลางๆครับผม ช่วงกลางฝั่งนี้ฮะ ฝั่งปุ่มนะครับ วิ่งตามเข็มมาครับ ถ้างัดฝั่งนี้เวลางัดมันจะไปโดนพวกนี้ เหลืองๆเนี่ยครับ ดังนั้นเราก็ ไขน็อตออกครับผม ตามคลิปนะครับ วิธีทำให้มัน มีตัวแม่เหล็กนะครับเอาแม่เหล็กมา ขูดๆครับเขาก็จะดูด น็อตขึ้นมาด้วยครับ เขาก็จะดูดน็อตขึ้นมาได้ครับ ครับผม ผมก็จำไม่ได้นะครับ ดูคลิปที่เขาสอนครับผม ดูคลิปที่เขาสอน ได้2 วันครับ เพราะว่าน่าจะทำได้ ประมาณนี้แหละครับ ได้แล้วครับ วิธีแกะก็คือ พอไขน็อตออกมาแล้วก็แกะจอออกมาเลยครับผม แกะตรงข้างจอนะครับ อุปกรณ์ที่เขาแถมมาครับผม ครับ แกะมาแล้วนี่ครับผม นี่ แล้วก็แกะแบตแล้วครับผม แบต กึ๊บ แล้วก็ทดสอบจอครับ แล้วก็มาทดสอบจอใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะครับผม เนี่ยครับ งัดออกปึ๊ก ครับ จอใหม่ที่ซื้อมา นี่ครับจอที่ซื้อมาใหม่ <coughs> สั่นครับผม จอก็ราคาแพงครับมือถือก็ราคาแพงครับผม ครับผม ก็มา แบตครับ แบตใส่ครับผม มาแล้วครับ การเปลี่ยนจอครั้ง รุ่นนี้เป็นครั้งแรกครับ แต่ถ้านับว่ารุ่นอื่นด้วยนี่อันนี้ครั้งที่สองครับ ครั้งแรกก็เป็น มือถือของผมเองครับ เป็น Galaxy J7 ครับอันนั้นตัวซ้อม ซื้อมาไม่แพงครับจอก็ 300-400 ครับ แต่ถ้าเอาไปเปลี่ยนที่ร้านตัวนั้น 1,300 ครับ ตัวนี้จอ 1,300 ครับแต่ถ้าเอาไปเปลี่ยนที่ร้านนะ 3,000 ครับ ครับตอนนี้เราก็ดู ให้ ดูก่อนครับ ทำงานแล้วเราก็จะย้ายทุกอย่างครับ เข้าไปอยู่ที่จอ ตัวใหม่ครับผม รู้สึกว่าเขาจะติดฟิล์มให้เราไหมนี่ ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าเขาจะติดฟิล์มให้เราด้วยหรือเปล่า นะแต่ถ้าไม่ปิดวันนี้ก็น่าจะได้ไปติดครับ มาแล้ว ปลดล็อกดูสิ ไหนนะ โอเคครับ มาแล้วดูสิ ได้ไหม012 อ้าว 01โอเคครับ โอเคครับได้แล้วครับ ได้แล้วเราก็ย้ายฝั่งครับ ย้ายฝั่งพวกทั้งนี้ทั้งหมดครับ ย้ายมาอยู่ในจอนี้นะครับ ผมยังไม่แม่นผมก็ต้องดู YouTube ของพี่ๆอาจารย์ที่เขาสอนไปด้วยครับ ทีนี้ทำคลิปให้ดูเฉยๆว่าอยู่ที่บ้านบางที ทำอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยประหยัดตังค์ได้เป็นพันอย่างเงี้ยครับ มันก็ดีกว่าที่เราจะไป ให้คนอื่น เป็นพันนะครับผม ติดตามดูต่อไปนะครับ ตอนย้ายครับผม ปิดเครื่องเลย แล้วก็ถอดแบตนะครับ ถอดแบตแล้วก็ถอดจอไว้ น่า ช่างซ่อมมือถือแต่ละคนมีแต่คนไว้เล็บยาวๆ เอาไว้แงะอย่างนี้นี่เอง ผมก็ไม่ใช่ช่างซ่อมมือถือเลยสินะครับ ก็ต้องดู YouTube ครับว่าเขาทำอะไรต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้เปล่าครับ ไม่โฟกัสนี่ครับ มันเหลื่อมมานะครับ จอเดิมมัน เจาะรูกล้องไม่ตรงครับ อันนี้ เจาะรูกล้องกงตรงนะครับ นี่จอเดิมครับ จอที่แตก แต่ตัวนี้ดูติ่งกล้องครับ เหลื่อมขึ้นมานะครับผม นานเพราะถอดแบตครับผม แบตมันมีกาวเหนียว กาวแบตเหนียวมากเลยครับ พอถอดแบตแล้วก็ย้ายครับผม ตัดมาเลยครับ ไม่ต้องไม่รอดูการถอดแบตนะครับ ถอดแบตก็เหมือนถอดจอเลยครับ เอา ที่ถอดลงไป กาวข้างในครับ มันก็ออกเองครับผม พอมันกาวมันหลุดหมดมันก็ออกเองครับ โอเคครับ จะทำความสะอาดบอร์ดนะครับผม บอร์ดตรงนี้ตกน้ำครับ ไอตัวเล็กผมมันเอาไปเข้าห้องน้ำด้วยแล้วมัน ตกน้ำครับตกน้ำกลัวความผิดก็เลยไม่กล้าบอกแล้วทีนี้จอมันก็เลยดำขึ้นดำขึ้นครับ เย้เปิดติดแล้ว รอดตายครับผม ไม่ขาดทุนครับ ไม่ขาดทุนครับไม่ขาดทุน ยังไม่ติดฟิล์มครับ ต้องเอาไปติดฟิล์มเองนะครับผม จอเทียบครับ โอเคครับผม <coughs> ครับแล้วก็ เดินกาวนะครับ เดินกาวให้เนียนกริบเลยนะครับ นี่ ฝีมือ เราจะต่างจากช่างมืออาชีพก็ตรงเดินกาวนี่แหละครับ
กาวหลอดนี้ใช้กับ J7 Prime มาแล้วครับ ครั้งหนึ่งครับผม ก็จะมีปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ ที่แกะตอนแรก แผ่นที่สวยนะครับ ตอนนี้มันกันน้ำไม่ได้ครับผม ไม่เคยแกะตัวกันน้ำนะครับ แต่ตัวเองใช้ตัวกันน้ำอยู่2เครื่องครับ52กับ53 52ก็เครื่องแดงครับที่ใช้หาข้อมูลครับ53ก็ตัวถ่ายวิดีโอนี่นะครับ นี่ก็ใส่นิดนึงก็ได้ โอเค ครับนี่ก็ใส่นิดนึง โอเคนะครับ แล้วก็เอาฝามาปิดเลยครับผม ปิดดีๆครับกันน้ำด้วย ตอนแรกเหมือนจะเต็มนะครับ พอได้สักพักหนึ่งกาวมันก็จะเฟดตัวออกจากกันเฟดตัวออกจากกัน
นี่ เสร็จแล้วก็ฝาลังครับฝาลังทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อย ประกบไปเลย กดไปเลย กดขอบครับ แล้วก็หาอะไรมาวางทับนะครับผม หาอะไรมาวางทับ จอเก่าก็ได้ครับมาวาง ปึ้งหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็ใช้ นี่กดไว้ อันนี้เป็น A52 ครับ ตัวถ่ายอยู่คือ A53 นะครับ ตัวแกะเป็นกล่องเค้กครับกับขวดน้ำอัดลมครับ ก็จะแข็งๆหนาๆไปนิดนึงครับ ตัวแกะใสๆนี่ครับ นี่พอแกะเสร็จก็จะ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้อีกหรือต้องทิ้งเลยนะครับ กล่องเค้กครับ ขอบคุณครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับอย่าลืมกดถูกใจว่า คนธรรมดานี่ก็สามารถเปลี่ยนจอได้ประหยัดตังไปเท่าตัวเลยครับ ถ้าเราเปลี่ยนเองนี่ 1,500 ถ้าเปลี่ยนร้าน 3,000 ครับ ร้านเขาก็จะบอกว่าซื้อของใหม่ไปเลยพี่แต่ถ้าเราเครื่องเรามันก็มีมูลค่าทางจิตใจครับ เราก็ใช้มาได้ สักพักแล้วล่ะครับ A51 ก็ใช้ได้ประมาณ2 ปี ครับ มันมีคุณค่าแล้วเราก็เล่นมานานด้วยครับ ข้อมูลเราในนั้นก็ ถ้าใครมีข้อมูลสำคัญก็ซื้อจอตัวละ 400-500 ไปเปลี่ยนก่อน พอได้ดึงข้อมูลออกมาก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครแบบ อยากจะใช้ต่อ หรือมีลูกอยากให้ลูกเล่นเนี่ยครับ ก็สามารถ ซื้อ จอ AMOLED ที่แบบสีมันใกล้เคียงกับของเดิม ก็ดีครับผม ก็จะเล่นได้โอเคกว่า สีมาก็จะมา จอมีหลายเกรดครับผม ไม่จำเป็นต้องว่าเราต้องซื้อแบบ แต่ถ้าเราซ่อมเราก็อยากจะใช้ได้นานๆครับ อันนี้ผมมันเป็นเครื่องที่แบบโละจากผมครับ เพราะผมทำตกครับ ผมทำร่วงผมขับ ส่งอาหารแล้วพอดีลืมล็อกมือถือแล้วมันร่วงจอแตกก็เลย ทั้งอีกอย่างหนึ่งมันกันฝนไม่ได้ด้วยครับเครื่องนั้นมันไม่กันน้ำครับ ก็เลยซื้อรุ่นที่มันกันน้ำมาใช้ แต่เครื่องก็ยังโอเคอยู่ครับ เสถียรดีครับแล้วก็ ส่งต่อให้คนอื่นต่อไปครับผมขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ